โกเมนทร์บาติก ผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยวิธีการเล่าเรื่องราวของชาวถิ่นตาล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ด้วยแนวคิดสร้างสรรค์ การจัดวางใบตาลนำมาดัดจนได้รูปทรง นำมาทำเป็นลวดลาย จนได้ชุดเป็นผ้าบาติกลายคนหาบตาล และการสร้างสรรค์ลวดลายแบบฟรีแฮนด์ บวกกับการประยุกต์ศิลปะแอบสแตรกที่ทำให้เกิดลวดลายที่ค่อนข้างเป็นนามธรรม ผลงานของโกเมนทร์บาติก จึงทำให้เกิดลวดลายที่ไม่ซ้ำกันของผลงานในแต่ละชิ้น สามารถติดต่อและสอบถามได้ที่ 106 หมู่ 7 ตำบลคูขุด อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เบอร์โทรศัพท์ 084-312-5353 โกเมนทร์บาติก